Genshin Impact วันนี้เราอยู่กับข้อมูลนักเดินทางธาตุน้ำใน patch beta ปัจจุบันกันว่า นักเดินทางธาตุน้ำธาตุต่อไปที่กำลังจะถึงนี้มีความสามารถอะไร และเล่นอะไรได้บ้าง สวัสดีฮะ เรา MawMeow ch เองและก็แน่นอนฮะว่าข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยยังไม่ใช่ข้อมูลที่เข้ามาจริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในอนาคตอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ ในปัจจุบันนักเดินทางของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนธาตุได้ถึง สี่ธาตุด้วยกันได้แก่ธาตุลมธาตุหินธาตุไฟฟ้าและธาตุไม้ แต่ในอนาคตที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยนักเดินทางของเราก็จะมีธาตุที่ ห้า อย่างธาตุน้ำเข้ามา ให้เราได้ใช้กันนะ เอ่อหมายถึงถ้าอยากจะใช้อะนะ และเราก็ขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่า นักเดินทางธาตุน้ำนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปคาดหวังกับตัวมันมากละกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูข้อมูลกันแบบละเอียดกันเลยดีกว่าสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยไม่มีอะไรมากนะฮะ ทั้งแอนิเมชันและตัวคูณเนี่ยก็เหมือนธาตุอื่นๆเลย แต่ในส่วนของ skill ธาตุนั้นอาจจะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดของนักเดินทางธาตุน้ำแล้วก็ว่าได้ ซึ่ง skill ธาตุนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน สอง โหมด นั่นคือโหมดกดแตะ โหมดกดแตะเนี่ยจะเป็นการทำ damage ไปข้างหน้าตรงๆนะฮะ ส่วนโหมดกดค้างเนี่ยจะทำการเปลี่ยนเป็นโหมดเล็งยิง ซึ่งจะคล้ายๆกับเคอร์ฉิงเลย แต่จะเป็นการยิงหยดน้ำรัวๆไปข้างหน้าเป็นเวลา ห้า วินาที ซึ่งเราลองนับแล้วนะฮะ ห้า วินาทีเนี่ยสามารถยิงได้ ยี่สิบเอ็ด นัด และในสุดท้ายเนี่ยรูปแบบก็จะคล้ายๆกดแตะเลยนะฮะ แต่มีตัวคูณเป็นพลังชีวิต โหมดกดค้างเนี่ยมี cooldown อยู่ที่ สิบ วินาที และต่อมานะฮะก็จะเป็น skill อย่าง ulti skill ulti เนี่ยจะทำการสร้างลูกบอลน้ำและปล่อยไปข้างหน้า และสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่ผ่าน คงอยู่เป็นเวลา สี่ วินาที อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับ skill ulti ของธาตุลมเลย skill นี้เนี่ยมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที ต่อมาจะเป็น passive นะฮะ เมื่อใช้งาน skill ธาตุแบบกดค้างโดนศัตรูแล้วเนี่ยจะทำการ drop ก้อนน้ำบนพื้น และเมื่อนักเดินทางเก็บก้อนน้ำนี้เนี่ยจะฟื้นพลังชีวิต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถ drop พร้อมกันสูงสุดได้ สี่ อัน และขอย้ำอีกทีนะฮะ นักเดินทางเท่านั้นที่สามารถเก็บได้นะฮะ passive ที่สองเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage การโจมตีครั้งสุดท้ายของ skill ต่อสู้แบบกดค้างที่เสีย เอช พี ซึ่งเพิ่มตาม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไป ซึ่งเราคำนวณไว้แล้วนะฮะ ก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเอง แต่ passive นี้เนี่ยก็สามารถเพิ่ม damage ได้ไม่เกิน ห้าพัน หน่วยเท่านั้นนะฮะ โดยรวมใน ซี ศูนย์ เรามองว่าตัวมันค่อนข้างที่จะแทบทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แต่ด้วยความที่เป็นนักเดินทาง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถปลดกลุ่มดาว หก กันได้ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูที่กลุ่มดาวกัน ซี หนึ่ง เมื่อเก็บก้อนน้ำจาก passive เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูพลังงานก้อนละ สอง หน่วย ก็ถือว่าได้ทั้งเลือดได้ทั้งพลังงานนะฮะ ซี สอง ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของท่าไม้ตายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มระยะเวลาต่อเนื่องอีก สาม วินาที ซึ่งตรงนี้เรามองว่าค่อนข้างที่จะสำคัญและค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะฮะ เพราะปัญหาของท่าไม้ตายเลยนั่นก็คือมันเคลื่อนที่ได้ จึงทำให้ skill ที่ปล่อยไปนั้นโดนศัตรูไม่กี่ครั้งนะฮะ และทะลุผ่านไปเฉยๆ แบบเดียวกับท่าไม้ตายธาตุลมเลย ซึ่งการที่ลดความเร็วลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะพอช่วยให้ skill นี้โดนศัตรูเพิ่มขึ้นนิดนึง ซี สาม เพิ่มเลเวล skill ธาตุสามเลเวล ซี สี่ เมื่อปล่อย skill ธาตุแบบกดค้างเนี่ยจะทำการสร้างโล่น้ำขึ้นมาป้องกัน มีความหนาเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด และเมื่อ skill ธาตุเนี่ยโจมตีถูกศัตรูก็จะสามารถ reset ปริมาณโล่ได้เรื่อยๆ หรือก็คือในระหว่างที่ใช้ skill ธาตุอยู่นั้นเราจะมีโล่ช่วยป้องกันตลอดเวลานั่นเอง ก็ถือว่ากลบข้อเสียของ skill ธาตุที่ไม่สามารถขยับได้ในระดับหนึ่งละกันเนาะ ซี ห้า เพิ่มเลเวลท่าไม้ตาย สาม เลเวล และ ซี หก เมื่อได้เดินทางเก็บก้อนน้ำจาก passive เนี่ยจะทำการ heal ให้เพื่อนร่วมทีมที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุด หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามองว่าอ่อนไปสำหรับ ซี หก นะฮะ เพราะสรุปง่ายๆเลยก็คือนักเดินทางของเราเนี่ยสามารถ heal ได้ แต่จะสามารถ heal ได้ตัวละครเดียวที่เหลือเลือดต่ำสุดเพียงเท่านั้นนะสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยในความคิดของเราเรามองว่านักเดินทางธาตุน้ำนั้นค่อนข้างที่จะเทไปทางอ่อนพอสมควรเลย และเท่าที่ดูนะฮะก็ยังไม่มีสายไหนหรือทีมไหนที่เล่นด้วยกันได้ ถ้าดูจากตัวละครใน patch ปัจจุบันนะฮะ เพราะถ้าเรามาวิเคราะห์ทีละข้อแล้วเริ่มจาก skill ธาตุ skill ธาตุเนี่ยเท่าที่ดูแล้วนะฮะก็น่าจะถูกออกแบบมาเพื่อแก้ puzzle เป็นหลักมากกว่าที่จะเอามาใช้ในการต่อสู้ ณ ตอนนี้เนี่ยเราจะยังไม่พูดถึงตัวคูณที่น้อยนะฮะ เพราะมันยังอยู่ในเซิร์ฟ beta ถ้าเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยตัวคูณก็อาจจะปรับได้ แต่สิ่งที่ไม่น่าจะปรับแล้วนะฮะนั่นก็คือรูปแบบของ skill ที่เป็นการยืนเฉยๆถึง ห้า วินาทีเลย เพราะต่อให้เราปลด ซี สี่ แล้วเนี่ยและจะไม่โดน damage เลยก็ตาม แต่การยืนนิ่งๆเนี่ยมันทำให้มีไม่กี่ตัวละครที่สามารถเล่นกับนักเดินทางธาตุน้ำได้ เพราะส่วนมากแล้วเนี่ยตัวละคร support สาย off-field บางตัวเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัว driver ที่มีการโจมตีปกติเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเบโดซิงชิว เย่หลาน ตัวพวกนี้เนี่ยต้องการการโจมตีปกตินะฮะทำให้นักเดินทางเนี่ยไม่สามารถเล่นกับตัวพวกนี้ได้ และถึงจะมีอีกหลายๆตัวนะฮะที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว driver ก็ได้นะฮะแต่สิ่งที่ทำให้มันเล่นยากเลยก็คือการที่ตัวละครนั้นไม่สามารถขยับได้นั่นเอง เพราะนอกจากจะหลบอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถไล่อะไรได้อีกด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะถ้าสมมติว่าเราเอานักเดินทางธาตุน้ำเนี่ยไปเล่นกับเซียงหลิง และให้นักเดินทางธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนแปะน้ำเพื่อทำระเหย สิ่งที่เป็นปัญหาเลยคือเรื่องระยะของท่าไม้ตายเซียงหลิงที่มีระยะที่แคบ จึงทำให้ปกติแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องวิ่งเข้าหาศัตรูอยู่ตลอดเวลา แต่ในกรณีนักเดินทางธาตุน้ำเนี่ยเราจำเป็นต้องให้ศัตรูวิ่งมาหาเราเท่านั้นหรือจะเป็นทีมอย่าง Hyperbloom ที่ใช้ชินบุก็ด้วยนะฮะ ที่เราจำเป็นต้องวิ่งเข้าหามาเฟืองเพื่อ trigger มาเฟืองนั่นเอง และนอกจากเรื่องทีม combo ที่เป็นปัญหาแล้วนะฮะ อีกหนึ่งปัญหาของ skill ธาตุเลยนั่นก็คือมันช้าและโจมตีเป้าหมายได้ทีละตัว อย่างแรกที่เราบอกว่าช้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงความเร็วในการยิงนะฮะ เรามองว่า ยี่สิบสอง นัดใน ห้า วินาทีเรามองว่าก็โอเคแล้ว แต่ที่มันช้าและน่าจะเป็นปัญหาจริงๆเลยนั่นก็คือความเร็วกระสุน เพราะเท่าที่เราดูแล้วเนี่ยเรามองว่าความเร็วกระสุนในปัจจุบันค่อนข้างที่จะช้าอยู่พอสมควร อีกทั้งการโจมตีนี้เนี่ยมันไม่ล็อกเป้าอีกด้วย บวกกับระบบการเล็งของเกมนี้ที่โคตรจะดีเลย ที่เล็งตรงนี้แล้วก็ไปโดนตรงนู้นนะทำให้โอกาสที่เราจะยิงโดนศัตรูทุกนัดเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ยากอยู่พอสมควร โดยเฉพาะเป้าเล็กๆที่เคลื่อนไหวได้เนี่ยแทบจะยิงไม่โดนเลย และต่อให้เราจะยิงได้แม่นมากๆเลยนะฮะการโจมตีนี้เนี่ยก็เป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวเพียงเท่านั้น เพราะต่อให้ศัตรูอยู่ติดกันแค่ไหนเนี่ยการโจมตีนี้ก็จะโดนมอนแค่ตัวเดียวเหมือนเดิม ยกเว้นฮิตสุดท้ายก็แค่นั้นนะแต่เห็นเราบ่นมาขนาดนี้แล้วนะฮะถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหม ส่วนตัวเนี่ยเรามองว่าก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ โดยสายหลักๆที่เรามองว่าน่าจะเล่นได้ก็น่าจะเป็นพวกสายที่เป็น damage off field ที่เน้นเป้าหมายทีละตัวอย่างทางฝั่งของฟิชเชลที่เล่นทีมช็อตไฟฟ้าหรือ Hyperbloom และโฟกัสไปที่เป้าหมายทีละตัว หรือทีมแช่แข็งที่เล่นคู่กับโรซาเลียก็พอเป็นไปได้อยู่นะฮะบ่นสกิลธาตุกันไปเยอะแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาบ่นเรื่องสกิล ulti กันต่อเลยดีกว่า หลักๆเท่าที่ดูแล้วนะฮะสกิลนี้เนี่ยมีตัวคูณที่ถือว่าไม่ได้แย่เลย และสกิลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควร อีกทั้งยังอยู่ได้นานถึง เจ็ด วินาทีเลยถ้าเราปลด ซี สอง นะฮะเรามองว่าสกิลนี้เนี่ยเป็นตัวทำ damage และเป็นตัวแปะน้ำที่ดีมากๆเลย แต่มีข้อเสียอย่างเดียวเลยนะฮะนั่นก็คือมันไม่โดน ที่เราบอกว่ามันไม่โดนเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเราเล็งไม่ดีหรืออะไรนะฮะแต่สกิลนี้เนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนสกิล ulti ของธาตุลม ที่ทำ damage ไม่กี่ทีแล้วจะทะลุผ่านมอนไปเฉยๆ ซึ่งเราบอกหลายๆคนเสมอว่าถ้า ulti นักเดินทางธาตุลมเนี่ยมันไม่ขยับและอยู่เฉยๆหรือชนศัตรูและหยุดแบบอายากะเนี่ยนักเดินทางธาตุลมก็จะติด meta ได้ไม่ยากเลยนะฮะซึ่งธาตุน้ำตอนนี้ก็เป็นปัญหาแบบนั้นเลย ถึงในส่วนนี้เนี่ยพอมี ซี สอง แล้วเนี่ยจะช่วยลดความเร็วสกิลนี้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังไม่พออยู่ดีนะฮะ และสิ่งที่เราไม่เข้าใจมากๆเลยก็คือ ถ้าจะใส่ ซี สอง มาเพราะรู้ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของ ulti เนี่ยมันมีปัญหา แล้วพวกเองจะใส่ความเร็วในการเคลื่อนที่มาตั้งแต่แรกเพื่ออะไรเนี่ย สรุปโดยรวมแล้วเนี่ยเรามองว่าใน ซี ศูนย์ นั้นค่อนข้างที่จะเอาไปใช้งานจริงๆ ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเลยนะ แต่ถ้าปลด ซี สอง แล้วเนี่ยเรามองว่าก็พอที่จะเล่นแบบถูๆไถๆไปได้นะฮะ แต่ถ้าจะเล่นให้สบายจริงๆเนี่ยเรามองว่าต้องปลดอย่างต่ำคือ ซี สี่ เลย ถ้าพูดตรงๆเลยคือปกติแล้วเนี่ยกลุ่มดาวของตัวละครอื่นๆเนี่ยก็มักจะทำให้ตัวละครนั้นๆเก่งขึ้น แต่สำหรับนักเดินทางน้ำแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าต้องมีกลุ่มดาวก่อนถึงตัวละครจะสมบูรณ์ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอยู่พอสมควรนะฮะแต่ทีอย่างนั้นเนี่ยข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลในเซิร์ฟ beta เท่านั้นนะฮะ ไม่แน่สิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราบ่นเนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะฮะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราหวังว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะผิดนะ แต่เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรใหม่เนี่ยเราก็จะทำคลิปอัปเดตออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ก็กด sub และกดกระดิ่งเอาไว้นะฮะ เพื่อที่จะได้รู้อัปเดตก่อนใครเวลาเราลงคลิปนะ แต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะ เจอกันอีกทีคลิปหน้า แล้วเจอกัน